คลิปนี้นะต้องขอบอกเลยนะคะพลาดไม่ได้เลยจริงๆนะคะคันนี้นะคะ Honda City นะคะ หนึ่งจุดห้า SV ปี สองพันสิบสาม ค่ะพวงมาลัยหนังดำมัลติฟังก์ชันค่ะ อ่าเลขไมล์นะคะอยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพันเก้าร้อย โล ลูกค้าท่านใดสนใจรถสวยแล้วก็ผ่อนสบายๆแบบนี้นะคะติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะ ใครกำลังตามหารถสวยอยู่นะคะคลิปนี้นะต้องขอบอกเลยนะคะพลาดไม่ได้เลยจริงๆนะคะคันนี้นะคะ Honda City นะคะ หนึ่งจุดห้า SV ปี สองพันสิบสาม ค่ะคันนี้นะคะต้องบอกเลยนะคะว่าได้รถสวยมากสวยกิ๊บ ได้ของเดิมจากศูนย์ทุกจุดนะคะด้านหน้านะคะเป็นโฉมของปี สองพันสิบสาม นะคะไฟนะคะเป็นไฟดวงใหญ่แบบนี้เลยอ่า นะคะมีไฟตัดหมอกด้านล่างคันนี้นะคะเป็นรุ่นท็อปเลยนะคะต้องบอกว่าเป็นรุ่นท็อปนะคะแล้วก็ล้อแม็กนะคะล้อแม็กเดิมโรงงาน นะคะแล้วก็ต้องบอกเลยนะคะว่ายางใหม่นะยางใหม่นะยางสภาพยางใช้ได้อีกยาวเลยนะด้านข้างนะคะกระจกนะคะมีไฟเลี้ยวแบบนี้กระจกมองข้างมีไฟเลี้ยวแบบนี้นะคะฟิล์มกรองแสงนะคะติดให้แล้วรอบคันนะคะแล้วก็คันนี้นะคะติดกันสาดให้แล้วรอบคัน อ่าแล้วก็ต้องบอกเลยว่าคันนี้นะคะได้รถสวยสภาพดีนะด้านหลังด้านหลังนะคะมีเซ็นเซอร์หลังสองจุดนะคะเดี๋ยวเราเปิดฝาท้ายดูกัน คันนี้นะคะมีกุญแจสำรองครบเลยนะคะมีกุญแจสองดอกนะนะคะแล้วก็ฝาท้ายอ่ารถสวยสภาพดีนะคะไม่มีชนหนักพลิกคว่ำเลยนะคะ คันนี้รถไม่เคยติดแก๊สนะ เป็นเครื่องเบนซินนะคะยางอะไหล่เครื่องมืออุปกรณ์แม่แรงอยู่ครบ ภายในนะคะเดี๋ยวเรามาดูจากทางด้านแผงประตูกันก่อน อ่าภายในนะคะเป็นสีดำทั้งหมดนะคะแผงประตูก็เป็นสีดำนะกระจกนะคะฝั่งคนขับเป็นออโต้แบบนี้ นะคะแล้วก็กระจกด้านข้างนะคะเปิดปิดออโต้เลย ภายในนะคะภายในเบาะนะคะเบาะหนังดำนะคะสามารถปรับสูงต่ำได้นะแล้วก็สภาพเบาะต้องบอกเลยนะคะดีมาก อันนี้ขนาดฝั่งคนขับเนาะ เจ้าของเดิมต้องบอกเลยว่าดูแลดีมากนะคะพวงมาลัยหนังดำมัลติฟังก์ชันค่ะ อ่าเลขไมล์นะคะอยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพันเก้าร้อย โล วิทยุเดิมติดรถนะคะคันนี้วิทยุเดิมที่มาจากศูนย์เลยนะคะแล้วก็คอนโซลนะคะคอนโซลไม่มีแตกไม่มีหักนะคันนี้อ่าเบาะไม่มียวบไม่มีย้อยนะคะแล้วก็ภายในนะคะภายในทางด้านหลังโครงหลังคานะคะต้องบอกเลยว่าดูดีทุกจุด ดูดีทุกจุดดูสวยดูใหม่ทุกจุด อ่าส่วนด้านหลังนะคะมีเบาะกลางแบบนี้นะคะมีที่วางแก้วแบบนี้นะคะสภาพเบาะด้านหลังดูดีมากนะคะ ดูดีมากเบาะไม่มียวบไม่มีย้อยนะคะไม่มีแตกลายงานด้วยนะ เดี๋ <coughs> ยวเราเปิดดูห้องเครื่องกันนะคะคันนี้นะคะจะเป็นเครื่องเบนซินนะคะ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี ฝาโปร่งเดิมๆเลยนะคะดูได้ไม่มีรอยถอดไม่มีรอยแกะนะคะคลิปนี้นะคะถึงบอกว่าใครกำลังตามหารถสวยอยู่นะคะ Honda City แนะนำเลยนะคะเหมาะกับการใช้งานในเมืองเดินทางต่างจังหวัดก็ประหยัดน้ำมันนะคะ อ่าฝากระโปรงเดิมๆนะคะ สติกเกอร์ โค้ดอะไรอยู่ครบเลยนะคะ ฝากระโปรงเดิมนะ สภาพห้องเครื่องดีมากเลยนะคะ น้ำมันไม่มีเยิ้มไม่มีซึม นะคะ แล้วก็ สำหรับคันนี้นะคะ Honda City นะคะ หนึ่งจุดห้า SV นะคะ ปี สองพันสิบสาม เป็นรุ่นท็อปเลยนะคะ ราคานะคะ อยู่ที่ สองแสนห้าหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ แน่นอนเราเอามาจัดโปรโมชั่นนะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อกับปาล์มโดยตรงตามเบอร์ที่ขึ้นไว้ให้ได้เลยนะคะ คันนี้ซื้อเงินสดได้จัดไฟแนนซ์ได้นะคะ เรามีบริการจัดไฟแนนซ์นอกสถานที่ด้วยนะคะ ผ่อนเริ่มต้นเพียงเดือนละ ห้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจรถสวยแล้วก็ผ่อนสบายๆแบบนี้นะคะ ติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะ เรามีโปรโมชั่นนะคะ แล้วก็รายละเอียดดีๆอีกมากมายนะคะ ติดต่อกันเข้ามาเยอะๆ วันนี้ลากันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ